เริ่มตั้งแต่เริ่มต้นมัน ม้วนก่อนที่แรก จ้าว่าจังได
ในโทรศัพท์
อิหยัง มีเบิดอยู่ ยังทายเบิ่งแม่ใหญ่เฮ็ดหอนพญานาคอยู่
เมื่อมันโกงมือว่า
เออ มีเบิดแล้วแม่ใหญ่แต่ว่าตอนนี้กำลังเบิ่งแม่ใหญ่เฮ็ดหอนพญานาคเริ่มต้น สิพา ผู้ใดเข้ามาเบิ่ง อืมนี่จ้ะใส่ใบตองสามสามแผ่น สีกเป็นสามท่อน เฮ็ดแบบเดียวกันตลอดจ้ะ
เอาน้ำมานี่นี่มันบอกนี่เลยเอาน้ำใส่กระมังมา
อืม
มันยังคึมเอาน้ำมาสิล้างสุด
ตัวนี้สิอยู่สั่นบนบ่แม่ใหญ่หรือสั่น อันอันนี้สิอยู่สั่นบนหมู่เลยสิอยู่สูงกว่าหมู่ อันเด้จ้าสำเร็จแล้วจ้ะมันสิเป็นลักษณะรูปรูปแบบจังซี่จ้ะ เป็นแบบจังซี่ก่อน ก่อนก่อนสิมาเป็นแบบนี้บัดนี้ ก่อนสิมาเป็นหงอนพญานาค
ตามมาจากไหน
มามาเบิ่งแม่ใหญ่ประกอบเขาให้เบิ่งนี่แม่ใหญ่สิประกอบให้เบิ่ง
นั่นเล่นยังไง
เออวันนี้แม่ใหญ่เราสิประกอบให้เบิ่ง แม่ใหญ่ต้องวัดซะก่อนว่าให้มันซ้ำกัน
กูโทษแล้วมันบ่รับเรื่องนี้ กูว่าคันบ่รับมันบ่นี่กูบอกมีจีเลยได้เรื่อง ไปไทยฮะกูว่ามื้อนี้ฮะ
แม่ก็จะสิล้างน้ำอยู่
หนึ่งสองสามสี่เอาสี่คือกันกับแบบนี้บ่แล้วก็จังหนึ่งสองสามสี่ห้า โอ้สิเฮ็ดแบบสิเฮ็ดแม่ใหญ่สิเฮ็ดแบบเดียวกันกับ กับอันแรกนี่จ้ะ สั่น หงอนที่แรกสิมีสี่แล้วก็ต่อมาสิมีห้า
ถ้ากูนี่สิไปถ้ามันไปโทรบอกมันโลดกูสิออกเมื่อ มันขอสิไทยมัน แบบว่าคือมืออื่นถ้ามันด้วยตะนึงเขาก็สิมาดึง ตามใบสองใบสามก็สิเข้ามาอาจนะ ดึงเพื่อคอยสิแล้วกับมือสองมือ ก็ดึงทา
หงอนสั่นแรกได้ละ
ว่าอาจจะอยู่เพิ่นเฮ็ด เอ ที เอ็ม มึงแล้วกูสิจัก ไปเฮ็ดไว้เพิ่นใหญ่เฮาว่าไปเฮ็ดไว้
เองนั่นไปบ่จะ บ่เป็นน้ำหมู
ก็เป็นไงหมู่แล้วเนาะ
เบิกเอาแหละ
เอาว่าเอาง่ายๆเด้อพ่อใหญ่ปูเด้อเฮาว่า
บาดนี้กลับได้เนาะแม่ใหญ่เนาะกลับข้างเนาะ ทุกอย่าง เฮ็ด ทั้งต้นใหญ่ต้นน้อยก็ต้องกลับข้างคือกัน ในส่วนงอนนี่ก็ต้องกลับคือกัน ส่วนงอน บาดนี้ก็พลิกกลับข้างพอแม่ใหญ่เฮ็ด เฮ็ดงอนทั้งสี่แล้วแล้ว ก็สิกลับข้าง
แดดแห้งเด็ดตา
จากอันนี้บ่
ตัวนี้ไปจุ่มไว้
เออนะกระมังที่แม่ กระมังมา เอาน้ำมา
เพิ่นสิล้างแล้วเพิ่นสิฮุบน้ำมันมากอกไว้เลย
อืม
เอาน้ำมานำ
ย่อน้ำจากกระมังมาสิล้างใส่ถุง โอ้ บ่ใส่หลายหลายน้ำมันอย่าใส่หลาย
กะละมังน้อยๆได้
เออหน่อยๆก็ได้ มันจะใส่หลายมันหนัก
อ่าบาดนี้ถ้าเบิ่งแม่ใหญ่เรากลับข้างในบาดนี้เราสิกลับแล้ว
ยังอยู่นี่
นะ
ยัง
ไป
มันสิได้ไล่เนาะ
บ่บ่บ่มันมันวิดไปเลยเดือนนี้ ถ้าเดือนหน้า อืม ถ้าเดือนหน้าก็ไก่หมูเดือนสามน่ะ ก็บอกว่าเก่าคำทิพคำแต่ละว่า
หาเนาะ
คน เออนี่มันเนี่ยมันวิดแล้ว สมมุติว่าคันมันตากหรือบ่เฮาปั่นตากอีกสองเทื่อเฮาก็ได้ขาย มันหรอ
เราสิกลับบ้านสิกลับบ้านแล้วบ่ <laughs> สิกลับบ้านแล้วบ่
บ่กลับ ให้มันแล้วจังกลับ
เออ
ให้ก็สิกลับคือกัน
สิกลับเวียงวังล่ะ
อยู่นำกันก่อนบ่
อยู่นำกัน
เขาสิปะให้แม่ยายสังอยู่ผู้เดียว <laughs> แนวหัดเป็นเขาก็สิปะให้อยู่ผู้เดียว
แนวหาก็เฮ็ดเป็นเนาะสงอกแสกแงก
อ่าเบิ่งเบิ่งเบิ่งได้สามแล้ว
สมมุติว่าคันพระควรแต่งงานหันยิบเนี่ยนี่บ่บ่ได้บ่ ฮะ
หืม
ก็ได้คือกันมักแบบใด
บ่
ก็อยากได้สงอกสะแงกแนวนี้แหละก็แม่นหา
ได้แน่นี่ก็ได้
อยากได้ <laughs>
ฮะ
เอา บ่เอาแบบงอนหน้าก็ได้บ่สู่ขวัญก็ได้
โอ้ยหาโอ้ย หาได้โอ้ยเอาไปหาเดี๋ยวละหาเฮาจะได้งามๆเด้
ได้ข้างนอกจะแง่ก็ได้กัน
ยังไงช่างงอกช่างแงะ
เออสงอกสะแงก <laughs> อุ้ยงามต้องงามก็ยังว่าเอิ้นสงอกสะแงกเนาะอ่ะ
ข่อยสิเอาแหม แหมสี่บ่แหมยัง แหมแปดคำ
เฮ็ดงามก็ยังว่าสงอกสะแงกนี่นะ <laughs>
อุ้ยบ่ถอดเดือนสี่
เป็นเดือนสี่
อ้าวเฮานี่นะหมดเวลาเราอยู่ได้
แล้วแต่ไปตองมันพอ
เพราะว่าเดือนอันนี้มันลูกข่อยมัน
เออ จะต้อง เออ
ลูกข่อยมันมันบ่ว่างเดือนออกใหม่ข่อยอยากได้เดือนออกใหม่แต่ก็
ไม่ใช่คือขอยสิบอกเจ้าเขาจะบ่จะกัดไปตอง ตัดซื่อๆไปโหลดตัดเนี่ยบ่ได้ยากหยัง
ซีกเออ
นี่ ตัดแบบนี้ บ่ได้ยากกับไปตองตัดแล้วก็สีกตัดแล้วก็สีกก็ได้มีแนวมีละค่ะ
โอ้ย ก็เว้าง่ายแล้วเนาะผู้เฮ็ดเป็นตัดที่
เอ อผู้เฮ็ดเป็นเน
อ้าว
เออนั่น
บ่
าะ
ตัด
แม่นมันบ่ยากกับมีดสั้นลงฮะ ง่ายเด้อฮะมันแล้ว
แบบบ่น่ะ
ฮะแล้วแล้วบ่ตาเดียว
เออ
ฮะ
เออ นะแต่เพิ่นเฮ็ดเป็นหั้นเฮ็ดจั่งใดก็คือ สิได้เอาวิธีนี้เนาะแต่มันง่ายเนาะ
ง่ายละบาดเอาตัดครึ่งนี่เนาะ
กับมีดช่วยไปกลับมานี่ตัดทีนี่สีกออกสีกออก
อือ
ไปตัดให้ใบตองมามาตัด
เอาใส่นี่เนาะล่างเนาะ
อือ
ลงระวันน้ำมัน น้ำมะกอก
ลงน้ำมันละบ่ <laughs> ลงน้ำมันละบ่
ล่างแล้วจำ
ยัง อ่าอันสุดท้ายบาดนี้ ก็สิแล้วงอนหนึ่ง
นี่เห็นบอกเพิ่นเฮ็ด
หืออึดบ่ตัวนั้นบ่ได้บ่
เฮ็ดคือกันผู้จังเฮ็ด
เฮ็ดอยู่เป็นบ่มีใหญ่
ความหมายเห็นว่า
ถ่ายไว้บัดเอาไว้เปิดเบิ่งเพื่อ
เขา ก็สร้างอื่นเขาก็มา
ฮะเจ้าอยากเข้าก็เข้าเบิ่งติล่ะข้อยลง
นี่เขาคำเขาบอกว่าหั่นนะ
พระขวัญแต่งเออพระขวัญสู่ขวัญเด็กน้อยก็มีก็เข้าเบิ่งติล่ะ แม่ยายแปงเป็นผู้นำเสนอ เออ
เอาแป้ง
ตัวนี้ก็สิต้องแม่ยายแปงทั้งแม่ยายรุ่นและเป็นผู้สอน
เทใส่เบิดโหลดเด้อเอากึบใส่ซะก่อนเด้อเทใส่เบิดโหลดมันหลายมันสิ
เดี๋ยวก่อนเอาล่างเอา จะเอานี่ใส่นี่
อ่า
มึงไหลไว้ เมื่อล่างก่อนบอกล่างจะไหน เท่ลงโหลดเพิ่นน่ะว่า
โอ้ยเทน้ำหมกอกลงเบิดหันค่ะ
เท่ลงน้ำหันยังว่า
ใส่มันเบิดโหลดมันหลาย แล้วเราก็แล้วไปปุ๊บ นี่เอาเข้ามาใส่ของเฮา
เทออกเบิดคือว่าให้เทออกเบิด
สองสามไปสามอันสี่ห้าหก ให้เสียนโหลดของเขา
ใส่เบิดเขาว่าให้ใส่เบิด
อ้าวเรียบร้อยแล้วจ้ะงอนหนึ่ง มื้ออื่นผู้รับเพิ่นจังสิประกอบใส่กันบาดนี้ มื้อนี้แล้วเบิดล่ะในงอเขาเอิ้นงอนงอนพญานาคตัวนี้สิอยู่ในส่วนบน ของพระขวัญ ส่วนตัวใหญ่สิเป็นส่วนข้างล่าง อาทาเบิ่งมื้ออื่นจะทาเบิ่ง
ก็ทำไม่ขึ้นไปก่อน